สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับผมตอนนี้นะครับ ผมมางานบวช ผู้จัดการไทรถแห่นะครับ น้องบอลไทรถแห่นั่นเองนะครับ ตอนนี้อยู่ที่วัด นะครับ บ้านห้องไผ่บรบือนะพี่น้องเนาะสารคามนะครับ เมื่อคืนนี้ ไปงานอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงมานะครับ ที่ชุมแพนะครับตอนนี้ ก็ได้มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับเก้าโมงกว่าๆนะครับ พอดีพ่อนาค โกนหัวเก้าโมงนะครับ ก็รีบมาเลย นะครับ ก็เดี๋ยวกำลัง จะไปนะครับ ตอนนี้เวที เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเวที ที่จะแสดงคืนนี้นะครับ ของไทรถแห่นะครับ แล้วก็มีศิลปินอีกมากมายนะครับ มีพี่ที่พี่ทีมออดิโอมาด้วยนะครับแล้วพรุ่งนี้เช้าจะเป็นรถแห่ไทรถแห่นะพี่น้อง โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปอ่าบ้านพ่อนาคเนาะ นะครับผม ไม่รู้ว่าเขาโกนหัวเสร็จหรือยังนะครับได้ยินเสียงอยู่ นะพี่น้องเนาะ นี่วันนี้ใส่เสื้อ อิหล่ามาด้วยนะครับผม
มืออื่นสีแห่หยังบัด
นี่ใส่เสื้อ ใส่เสื้ออิหล่ามาทำบุญ กับข้างหลังนี่ก็จะเป็นอ่า ตามิก นะครับผมชื่อมิกน้อยนะครับผม <laughs> อันนี้ยังไม่ได้นอนนะพี่น้อง โอ้นู่นไงบ้านงาน นะครับ มาทำบุญด้วยกันนะพี่น้อง บุญบวชนาคนี่เป็นบุญใหญ่นะครับ ปีนี้ผมบวชไปทั้งหมด สี่ท่าน สี่องค์เนาะในทีมงานไทรถแห่ครับ ผมร่วมเป็นเจ้าภาพ น่าจะ ทุกองค์เลย ทุกองค์เลย ทุกรูปเลยนะครับ เอารถแห่มาช่วยฟรี แล้วก็ช่วยต่างๆนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับกินข้าวไปแล้วเหรอ
<laughs> เดี๋ยวดูกันว่า พ่อนาค โกนหัวหรือยัง สวัสดีครับสวัสดีแม่สวัสดีครับแม่สวัสดีครับโกนหรือยังครับ
กำลังโกนผม
โอ้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำพิธีอันนี้เมื่อคืนรอรอรอสุดๆเลย
เอาแล้วเสร็จแล้วบ่
ทำกับข้าวรอ
<laughs> ไม่เป็นไรครับไหนพ่อนาคอยู่ไหน
เอาค่าติดตามมาให้ลุงเลย
<laughs> นี่ลุงครับมีญาติญาติเข้ามา
มาสองคนเหรอลูก
ครับเดี๋ยวเขากำลังตามมาครับ ครับ อันนี้บ้านพ่อนาคบอล พ่อพ่อนาคไปใส่ อ๋อครับ เขาโกนเสร็จแล้ว พ่อนาคอยู่ไหนพ่อนาค
ไปถ่ายตอนนี้หัวกำลังโล้นอยู่
อ๋อ พ่อนาคโกนเรียบร้อยแล้วมาไม่ทันนะครับ <laughs> ไหนสวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอโกนนะครับสวัสดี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 ครับ
สวัสดีครับ
โอ้
เอาดีเดี๋ยวกวนคิวได้
โอ
สวัสดีค้รับ
หน้าแบบเสียมากเลยอันนี้นะเดี๋ยวขอขอโกนสักนิดนึงนะ
เออเอาไอ้บอย
อ่า โอเคนะครับ
เอาคิวได้ครับเนี่ย
ผู้จัดการบอล
อ่า
เอาตรงนี้วันนี้ตรงอกนี่
ดันเดี๋ยวเสียเอาดิ
อ่านี่อ่ะตรงคิ้วดีกว่า
เดี๋ยวหาหาน้ำเย็นๆมาอย่างนั้น
เออเออคิวเออลมกาสาวพัดเด้อ
สาธุครับ
อย่าผิดศีลเด้อ
สาธุครับ
ลาอย่าไปกินมาม่าเด้อโอเคครับเอาตะมิกเอาไหม
กดไหมตามิกกดไหม
โกนได้ไม่หม่องโกนเนาะ
กดตัว
คิว
เดี๋ยวดีๆนะเฮ้ยเฮ้ยอย่าสั่นอย่าสั่นเฮ้ย
มาไม่ทันมาทันตอนนี้แหละ
มาไม่ทัน
เออ
เออ
พอแล้ว
เออโอ้ทันมาทักหนึ่ง
ไม่อามอามว่าจะมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไม่เหรอ
ใช่
โอเคครับเอครับจัดไปวันนี้ไปเบื้องหมอลำมา
สาวน้อยเนี่ย
เออไม่ได้นอนเลยใช่ครับ ถึงนู่นก็ตีสอง
ทำทำไมไม่ให้ฮะทำไมไม่ให้เจ๊พีทมาถือหมอน
อ่ากำลังโกนเนาะพี่น้องเนาะอันนี้บ้านงานนะครับชื่นมื่นมากเสียงใครเนาะคุณคุณนี่
บีมใครมา
บีมเสียงใครโว้พูดเก่งแท้อันนี้ครับบ้านผู้จัดการบอลนะครับผม
แป๊บหนึ่งนะลูก
ครับเป็นไงบรรยากาศชื่นมื่นนะครับม่วนพี่น้องอันนี้จะเป็นพิธีนะครับแล้วก็จะเป็นของญาติๆของผู้จัดการบอลนะครับสวัสดีครับ <laughs> น่ากวนหัวอยู่เดี๋ยวให้นาโกนหัวเสร็จนะครับพี่น้องโอ้นี่ก็เป็นเวลากี่โมงแล้วนะเวลาเก้าโมงแล้วนะครับผมก็จะได้ทำพิธีทำขวัญนาคเนาะตามพิธีการต่อไปนะพี่น้องเนาะนะครับผมอันนี้แดดก็ฮ้อนฮ้อน อนุโมทนาบุญนะครับผมก็ฝากพี่น้องนะครับผมอนุโมทนาบุญนาคบอลด้วยนะครับก็ฝาก คอมเมนต์เนาะคอมเมนต์กันได้นะครับผมคอมเมนต์ให้กำลังใจ พ่อนาคนะครับผมเนาะเดี๋ยวจะถ่ายให้พี่น้องชมเรื่อยๆนะครับพอเสร็จ จากพิธีตรงนี้อาจจะไปพักนิดนึงนะครับ แล้วก็ จะได้ เข้ามาอีกทีช่วงเย็นๆเนาะพี่น้องเนาะ นะครับก็จะมา เอ่อ ช่วยงานตอนเย็นนะครับตอนเย็นก็จะเป็นไทรถแห่เล่นสองทุ่ม จนถึงประมาณห้าทุ่มนะครับแล้วก็จะเป็น พี่อ๊อฟสงกรานต์อันละเนาะต่อนะครับแล้วก็จะเป็นก๊อบแก๊บการดนตรีนะครับพี่พีทีมออดิโอนั่นเองนะครับมีพี่หมิวปัทมาพี่กอยใจนะครับแดนเซอร์แอมแอมโคราชนะครับก็ต้องขอบคุณ ทุกท่านนะครับผมแทนน้องชายด้วยนะครับผม ครับฝากพี่น้องนะครับ ร่วมอนุโมทนาบุญนะครับผมบวชองค์ที่สี่เนาะ นะของไทยรถแห่นะครับปีเดียวนะครับบวชสี่องค์เลยนะครับเพราะว่า อายุนี่จะไล่ไล่ไล่ๆกันนะครับไม่ห่างกันมากครับพี่น้อง นะครับผม อนุโมทนาบุญนะครับแล้วก็มีเพลงใหม่ของ อิหล่าเนาะ เพิ่งเปิดตัวไปนะครับก็ฝากพี่น้อง อ่าช่วยกันแชร์ช่วยกันไลค์ด้วยนะครับเพลงสาวส่ำน้อยคอยฮักเนาะพี่น้องเนาะ นะครับตอนนี้ก็ถึงเรียบร้อย นี่ผมก็ไทรถแห่แชร์ทุกแพลตฟอร์มแล้วนะครับเพลงของอิหล่า ทุกแพลตฟอร์มจริงๆนะครับทุกช่อง YouTube ของไทรถแห่แชร์ทุกคน แชร์ทุกช่องของไทรถแห่ Official นะครับแล้วก็เพจ ในเพจแอปสีฟ้าก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมแชร์หมดแล้วนะครับก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมให้ให้อิหล่าเนาะดันให้ติดแมลงนะครับวันนี้ก็ใส่เสื้ออิหล่ามาโกนหัว โกนหัวพ่อนาค นะครับ โอเคเดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะได้อ่า ทำพิธีเนาะพี่น้องเนาะครับแล้วก็เดี๋ยวทีมงานไทรถแห่ก็กำลังมากันเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับไว้ติดตามคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ